เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา ทางโรงเรียนภัทรนุสรณ์จากตำบลสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จากนั้นก็เป็นการเดินดูตามฐานงานต่างๆ ซึ่งการดูงานครั้งนี้นะคะ ก็ดูงานเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมเกษตรอินทรีย์ การแปรรูปอาหารและผลิตภัณฑ์ กระบวนการมีชีวิต
4-5 ปี 2-3 ปีมาเนี้ยสังคมไทยเนี่ยมักจะเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน เศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าความ ประหยัดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าครูกลับมองว่าเราพูดกันในประโยคที่สวยหรู แต่ในชีวิตจริงเราทำเป็นคนละทาง ครูก็เลยคิดว่า วิถีชีวิตในชุมชนปฐมอโศกน่าจะเป็นแบบอย่างที่ให้นักเรียนมาเรียนรู้จากการที่เอาตามาดู เอาหูมาฟังเอาวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยมาได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรง เขาจะได้เห็นเป็นไปได้ว่าวิถีชีวิตที่เราใช้ที่บ้านที่เราเป็นอยู่กับวิถีชีวิตในชุมชนปฐมอโศกเนี่ยเราเอาอะไรไปปรับปรุงพัฒนาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เดินร่วมทางกันไปได้ อย่างเช่นที่โรงเรียนมีเศษอาหารเหลือเยอะนะคะนักเรียนมีขยะจากการซื้อขนมทาน ขวดน้ำโพลาริสนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดครูไปบอกว่าอ้าวนักเรียนช่วยกันดูแลทรัพยากรใช้อย่างคุ้มค่าเด็กก็คงเฉยๆแต่ถ้าเขามาเห็นปุ๊บเอ๊ะทำไมมีอย่างเช่นที่นี่โรงแยกขยะ reuse repair reduce อย่างเงี้ยนักเรียนเขาได้เกิดว่าอุ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเป็นการสร้างแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจให้เขาด้วย
ประทับใจเห็ดอะค่ะที่ทำเห็ดอะค่ะก็ ถ้ามีพื้นที่ก็อยากไปทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ที่ 9 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ทางโรงเรียนภัทรนุสรณ์จากอำเภอสามพรานเป็นการฝึกทำแชมพูและน้ำยาอเนกประสงค์โดยนักเรียนสัมมาสิกขาค่ะ จากนั้นก็เป็นการเรียนรู้การทำปุ๋ยอินทรีย์ และท้ายสุดนะคะก็คือการเดินดูตามฐานงานต่างๆค่ะ
อันดับแรกก็คงจะเป็นการนำ การทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะไปใช้ คือจะเอาไปขยายผลหรือว่าให้นักเรียนเนี่ย ชั้นอื่นๆได้รับได้ทำหรือว่าได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือการทำปุ๋ยนะคะ จากเศษอาหารที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์อะค่ะ
การทำน้ำยา
การทำน้ำยาอเนกประสงค์ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจะได้ลดการใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะสำหรับ
การมาศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะ ก็ศึกษาดูงานด้านการสร้างชุมชนเข้มแข็งพึ่งตนเองได้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เป้าหมายนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือต้องการอยากรู้ เกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็การใช้ชีวิตภายในชุมชนนะคะเพราะว่า เป็นนับได้ว่าเป็นชุมชนที่ พึ่งตัวเองตั้งแต่เข้ามาเลยค่ะ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี น้องๆก็เข้ามาถามให้ความสนใจกับกลุ่มของพวกเรามาก พวกเรา แล้วก็ดิฉันซึ่งเป็นตัวแทนก็อยากจะบอกว่ารู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้ในการทำ ปุ๋ยหมักชีวภาพ ก็ พวกเราก็ได้อิ่มเอิบกับความรู้ที่เราได้รับมากเลยค่ะ
สาธุ
ใช้ในชีวิตประจำวันโดยพี่ๆ ได้เดินทางมาดูฐานงานต่างๆ และยังได้เดินแถวขึ้นศาลาร่วมรับประทานอาหารกับชาวชุมชนด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา อาจารย์หล่อลักษณ์ กิจประเสริฐได้พาพี่ๆ นักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนนักบุญเปโตร ตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน ของชาวชุมชนปฐมอโศก โรงเรียนนักบุญเปโตร เป็นโรงเรียนคริสต์ การทำก้อนเห็ด การทำน้ำเต้าหู้ การทำซีอิ๊วเต้าเจี้ยว น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ